ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยบ้านของสตังเจอร์นะคะ เจ้าตูบผู้เป็นดวงใจหนึ่งเดียวของบ้านเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่เพราะว่าตอนนี้น้องอดัมป่วยอยู่นะคะทุกคนดูหูจมูกแดงเลยน่าสงสารโอ้ยตอนนี้ไอตัวแสบป่วยอยู่อีกต่างหากสภาพจิตใจของผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนเนี้ยใครโทรมาแล้วเนี่ยเฮ้ยพวกเอเจนซี่ก็ติดตามจังเลยคืออยากให้ผมไปเป็นดาราได้สิเรื่องง่ายๆแค่นี้ผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้วก็แค่เล่นกีตาร์เอง
Urafa?
อดัมปาไปหาหมอกันนะอย่าดื้อนะครับ
Urafa?
อุ้ยน่าสงสารนะน้องจมูกแดงเลยอะทุกคน เอ ไปคลินิกต้องไปเมืองไหนดีนะอ๋อรู้แล้วไปนี่ดีกว่า โรงพยาบาลสัตว์บินเดอร์ตันสภาพจิตใจคนยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ตอนนี้สภาพจิตใจหมาก็ป่วยด้วย น้องอดัมป่วยนะคะผมโอ้โหคุณหมอ
Yips.
Basil?
ทรงผมไฮโซนะเนี่ยดูแต่ละคนโอ้โหหงุงหงิงมากอะน่าสงสารนี่หมาหรือกวางเรนเดียร์จมูกแดงขนาดเนี้ยเสิร์ฟแพทย์จะมาตรวจโรคและรักษาอาการป่วยของสัตว์เลี้ยงคุณในไม่ช้าโอเควิ ดู ทุกคนดู ชุดน่ารักมากอะ <laughs> เป็นหมาแล้วแบบว่าใส่ชุดฉลามนะคะป่วยเหมือนกันเลย เป็นหวัดนะคะน่าสงสารน้องหมูกแดงมาเหมือนกันเลยอะเฮ้ยเขาไม่ทำอะไรวะ
Soy Sneed.
อุ้ยได้รับการรักษาแล้วทุกคน เขามาเชิญตัวอดัมไปแล้วนะคะดูซิว่าหมอจะรักษาอดัมยังไงบ้าง โหวิ่งนำไปเลยเป็นหมาที่แบบว่าไม่กลัวจริงๆอะคือได้อดัมหายเนี่ยจ่ายเท่าไหร่ก็ยอม
Hmm.
ดูเหมือนว่าอดัมจะมีอาการร้อนจมูกชนิดพบทั่วไปคุณต้องการรักษาวิธีใดแบบพื้นฐานก็คือได้ผลแต่ว่าอึดอัดพอสมควรแล้วก็อีกอันนึงก็คือการรักษาราคาแพงจ่ายเงินไม่อั้นเพื่อรักษาสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยยาที่ดีที่สุด คือบ้านของสตังเจอร์เนี่ยมีหมาแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นผมจะไม่ยอมปล่อยให้เขาเป็นอะไรเด็ดขาดแล้วก็จะรักษาเขาด้วยยาที่ดีที่สุดแล้วกันนะ
Grosha?
ไม่เป็นไรนะหนูน้อย อุ๊ยไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ อดัมถึงกับสะดุ้งเลยอะทุกคน หายแล้วหมูหายแดงแล้ว เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจเราได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็ทำให้เรามีความสุขดีเหมือนกันนะขอบคุณมากๆเลยนะอดัมที่ทำให้มีความสุขขนาดนี้ น่ารักเนาะชอบจังเลยอ่ะผู้ชายที่แบบว่ารักสัตว์อะไรเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองก็ปล่อยตัวเองทุกข์ใจมามากพอสมควรและการเรียนก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะและตอนนี้เนี่ยคงต้องเริ่มต้นทำงานแล้วแหละเพราะว่าความฝันในอาชีพวงการนักดนตรีของผมเนี่ยจะต้องก้าวไกลไปได้มากกว่านี้ตอนนี้แค่เล่นในผับเท่านั้นเองแต่คิดว่า skill ของผมนั้นจะทำให้ผมมีชื่อเสียงมากขึ้นแน่นอนตอนนี้เนี่ยสมัครคัดตัวนักดนตรีไปแล้วแล้วก็เราจะผ่านมันหรือเปล่า มีนัดวันเสาร์ตอน 1 ทุ่มตรง ไปคัดตัวนักดนตรีโอเค ต้องใช้ทักษะการเล่นกีตาร์ระดับ2 ผมคงต้องไปฝึกการเล่นกีตาร์สักนิดนึงแล้วล่ะ เล่นกีตาร์งั้นเหรอ มันคือสิ่งที่ผมถนัดที่สุดในชีวิตเลย ผมสามารถเล่นกีตาร์ได้ตั้งแต่ผมอายุยังไม่10 ขวบ เดี๋ยวผมจะเล่นโชว์ให้ดู ไม่รู้ว่าเป็นไรนะที่ผมเล่นเพลงนี้ทีไรเนี่ยผมจะต้องคิดถึงอลินอยู่ทุกครั้งเลย การจับกีตาร์ของผมนะทำให้ผมคิดถึงหน้าเธออย่างเดียว มีครั้งหนึ่งเนี่ยแหละที่ผมเคยไปเล่นกีตาร์ให้เธอตอนจีบ แล้วเธอรู้สึกว่าเธอจะชอบมันมากเป็นพิเศษ วันนั้นเธอเขินหน้าแดงเลยแหละทุกคน ผมรู้ว่าเวลานั้นมันอาจจะหวนกลับคืนมาไม่ได้ ไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไง แต่วันนี้เนี่ยผมจะทำชีวิตของตัวเองให้ดีมากขึ้น เพื่อที่วันหนึ่ง เธออาจจะกลับมาหาผมก็ได้ ตอนนี้น่ะเหรออลินน่ะเป็นดาราไปแล้ว ผลงานการแสดงของเธอนั้นเยอะมากยิ่งขึ้น แต่ก็มีเรื่องราวมากมายในชีวิตเธอมากเหมือนกัน ผมไม่อยากเข้าไปทำให้เธอเครียดอีกแล้วล่ะ ผมว่าผมเองก็ควรจะต้องเริ่มตามหาความฝันของตัวเองบ้างแล้ว ทุกคนตอนนี้นะคะไอเดนก็กำลังจะไปคัดตัวนักดนตรีด้วยแหละ แต่มีความรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยเขาคงจะทำได้อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ไปคัดนักแสดงเรียบร้อยแล้วไอเดนของเรา เรามาดูกันสิว่าไอเดนเนี่ยจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้หรือเปล่า หุ้ยไอเดนกลับมาแล้ว เนี่ยเห็นไหมแล้วก็เป็นไปตามที่คาดคิดไว้นะคะ เพราะว่าไอเดนนั้นผ่านการคัดนักแสดงแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมยิ่งต้องตั้งใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้ผลการเรียนดีขึ้น แล้วก็จะได้มีอนาคตมากขึ้นยิ่งกว่านี้ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเจออรินไปสิ่งที่เธอทำกับผมนั้น และตอนนั้นที่เธอพูดว่าเธอจะกลับมาคุยกับผม ตั้งแต่ตอนนั้นมาผมก็ยังไม่ได้เจอเธออีกเลยนะ สงสัยเธอจะยุ่งเรื่องการแสดงของเธอนั่นแหละ ตอนนี้ผมรู้ตัวเองแล้วว่าผมไม่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนของเธอได้อย่างแน่นอน คงต้องใช้เวลาที่จะทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีขึ้น หวังว่าวันหนึ่งผมกับเธอคงจะกลับมาได้เป็นเหมือนเดิมนะ และตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มีการแต่งเพลงให้กับ คนคนหนึ่งที่ผมรู้สึกดีด้วย นั่นก็คืออลินนั่นเอง ผมจะตั้งชื่อเพลงนี้ว่าอลิน Love หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะทำให้เพลงนี้ดังได้ และเธอก็น่าจะต้องชอบด้วย แล้วการที่ผมแต่งเพลงอย่างนี้เนี่ยเผื่อว่าอาจจะมีคนไปได้ยินแล้วก็เอาไปใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขอจดลิขสิทธิ์เพลงนี้ของผมไปเลยแล้วกัน เอา การมีลิขสิทธิ์เพลงเป็นของตัวเองนี่ทำให้ผมดังขึ้นด้วยเหรอเนี่ย นี่ขนาดว่ายังไม่ได้ไปเล่นหรือว่าไปแสดงอะไรเลยนะ และในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ผมจะได้เฉิดฉายบนหน้าจอทีวีสักทีในฐานะของนักแสดงและนักดนตรีมืออาชีพ ยินดีด้วยนะพี่ชาย ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าจดลิขสิทธิ์เพลงเป็นของตัวเองแล้ว รู้สึกว่าเพลงของพี่เนี่ยจะดังมากๆเลยนะพี่ไอเดน จริงเหรอ เอ้ย แต่ว่ามันแค่นิดเดียวเอง ตอนนี้เนี่ยฉันมีแผนที่จะทำอะไรหลายๆอย่างอีกเยอะมากเลย แกเชื่อไหมว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยฉันจะต้องได้เป็นนักดนตรีมืออาชีพอย่างแน่นอน โอ้โห เดินอย่างมั่นใจมากๆนะคะ บ้านนี้ต้องบอกว่าคือเล่นดนตรีกันเก่งทั้งบ้านเลยอะทุกคนดูดิ โอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ยอยู่ดีๆมาจ้างโทรมาบอกว่ามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่เกาะละสนใจจะมาไหม โห เขาชวนผมไปซากโบราณ เอ๊ะ แล้วยังไงดีล่ะ ไม่เอาดีกว่า เพื่อเป็นการตัดความสัมพันธ์ของผมกับมะจังลงสักที ผมจะไม่ยอมเชื่อคำพูดของเธออีกแล้ว ต้องบอกว่าตอนนี้ไอเดนเขาก็จะมีความสุขกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังคง รักอลินของเราอยู่ก็ตามแต่ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ใช้เวลากับชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้น และทำให้เขายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่รอบที่แล้วเนี่ยเราเห็นเขาหน้าบึ้งตึงมาโดยตลอดเลย รอบนี้ยิ้มมากขึ้นนะคะ เพราะคุณ หวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันดีๆของผมนะคะ โอ้โห ที่นี่นั้นสตูดิโอใหญ่มาก อรินเธอมาถ่ายทำหนังและทำงานที่นี่น่ะเหรอ ไม่รู้ว่าตอนที่เธอมานั้นจะตื่นเต้นมากแค่ไหน ทำไมก็ไม่รู้ว่าผมถึงจะต้องคิดถึงเธอแทบจะตลอดเวลา โอ้โห เวทีใหญ่มาก
Aha!
นายต้องทำตัวให้เหมือนน้ำไม่เต็มแก้วนะพ่อหนุ่ม
Tripnitso.
อาชีพนายก็จะดียิ่งขึ้นพยายามฟังคำแนะนำจากผู้กำกับและเพื่อนร่วมงานไว้เยอะๆ
Zape. Monisa Sloop.
การเป็นนักแสดงหน้าใหม่เนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะ ได้เลยค่ะผู้กำกับ ผมจะพยายามทำมันให้เต็มที่เลย จะทำให้ดีแม้กระทั่งในครั้งแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับ มา ทำสมาธิแป๊บหนึ่งนักแสดงพร้อมแล้วนะ เตรียมพร้อม
Torg.
เริ่มแล้ว โอ้โห inner มาเต็มมาก ไหนดูทางด้านของผู้กำกับสิ โอ้โห ทุกคนแบบว่าหยุดฟังหมดเลยอะ บอกได้เลยว่าไอเดนนั้นฝีมือการเล่นกีตาร์ของเขาเนี่ยจะทำให้ทุกคนในสตูนั้นต้องหยุดมอง โอ้ทุกคนเรียบร้อยแล้วโอ้โหผู้กำกับบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลย สุดยอด โอ้โห ทุกคน อันนี้คือไอเดนแสดงไปแค่รอบเดียวเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยตัวของไอเดนนั้นฉายออกไปในทีวีแล้วก็ในวิทยุทั่วประเทศเลยทีเดียว ตอนนี้เขาดังมากๆเลยนะคะ มีประกายออกมาด้วย ตอนนี้เนี่ยความดังของไอเดนนั้นกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเพราะว่าเพลงของเขาแล้วด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆ ผู้ชายคนนี้ ตอนนี้นั้นผมหวังว่าทุกอย่างเนี่ยจะทำให้ชีวิตของผมดีขึ้น และทำให้ผู้หญิงคนนั้นหันกลับมามองผมบ้างสักทีหนึ่งนะ หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเราคงจะได้เจอกันอีก และสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนั้นก็คือการแต่งเพลงที่2ของผมนั่นเอง สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลายๆคนคงจะคิดถึงอรินกันน่าดูเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้นั้นบอกได้เลยว่าอรินเนี่ยมีความสุขสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากรอบที่แล้วที่อรินเนี่ยได้มีการเข้าฉากแสดงสินค้าต่างๆไปนะคะ ตอนนี้อรินนั้นได้เป็นดาราแล้วนะคะทุกคน ซึ่งระดับชั้นตอนนี้ของอรินก็คือ4ดาว เป็นคนเด่นคนดังไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่5ดาวก็ตาม เพราะว่ามีดาราผู้หญิงน่ารักๆเนี่ยหลายคนเยอะมากๆเลยนะคะ ทำให้อรินนั้นยังอยู่ได้แค่4ดาวนั่นเอง หวังว่าอนาคตเนี่ยจะไปที่สุดของวงการนักแสดงได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยออร่าจับมากๆเลยทุกคน แต่อลินเองนะคะก็บอกได้เลยว่าไม่ได้หยิ่งแน่นอนนะคะหลายๆคนเนี่ยถ้าสมมติเดินออกไปจากบ้านก็คงมีหลายคนที่จำอลินได้นะคะเพราะว่าโฆษณาตัวนั้นที่อลินไปเล่นแล้วก็หนังหลายๆเรื่องที่ได้เข้าฉากเนี่ยค่อนข้างกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะแต่การที่เราเป็นดาราดังขนาดนี้ได้เนี่ยชื่อเสียงเราก็ต้องดีด้วยนะคะตอนนี้ชื่อเสียงของอลินนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างปกติไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามไม่มีเรื่องกุ๊กกิ๊กหรือว่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครตอนนี้เนี่ยผู้กำกับแจ้งอลินมาว่าอลินควรจะเปลี่ยนการแต่งกายบ้างนะคะเพราะว่าหลายๆฉากเนี่ยอลินก็ได้เข้าฉากแบบว่าชุดนี้แทบจะทุกรอบเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะไปเปลี่ยนการแต่งกายกันนะคะกับร้านป้าแช่มร้านเดิมซึ่งอลินเนี่ยชอบไปซื้อชุดเขามากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้นั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนการแต่งตัวของอลินกันก่อนเลยดีกว่า
Mesa Plesa
สวัสดีค่ะป้าแช่มวันนี้เนี่ยมีชุดอะไรใหม่ๆให้อลินได้ลองใส่บ้างไหมคะสวัสดีค่ะน้องอริน อย่าเรียกพี่ว่าป้าได้ไหมคะเรียกพี่แชมก็ได้นะอย่าเรียกป้าแชมเลยนะจ๊ะชุดวันนี้ของน้องอรินเนี่ยก็มีหลายชุดมากๆเลยนะน้องอรินอยากได้ชุดไหนล่ะคะแต่ว่าชุดเก่าเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะคือผู้กำกับแจ้งมาว่าชุดนี้เนี่ยเราใส่บ่อยมากๆแล้วอะค่ะก็เลยอยากเปลี่ยนบ้างอยากให้แบบว่าดูน่ารักเรียบร้อยแต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์ความดูดีไว้เหมือนเดิมนะคะชุดน่ารักเรียบร้อยร้านพี่เนี่ยบอกเลยนะคะว่ามีหลายชุดมากๆเลยน้องอยากได้ชุดแบบไหนล่ะแกนี่ขอลองชุดไปเรื่อยๆก่อนได้ไหมคะไหนลองชุดนี้สิโอ้โหชุดนี้กับชุดคลุมท้องไม่เอาได้ไหมคะชุดนี้แบบอลินไม่ชอบเลยอะขอเป็นชุดอื่นแล้วกันเนาะเฮ้ยแบบนี้ก็น่ารักดีนะทุกคน เราเลือกสีให้อลินดูนะคะคือชุดเนี่ยดูมีความเกาหลีมากๆรอบที่แล้วอลินก็ได้ลองไปแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เลือกมาใส่เลยอะเฮ้ยอันนี้น่ารักอะ การจะเป็นดาราทั้งทีเนี่ยก็ต้องเลือกชุดดีๆหน่อยนะคะทรงผมก็ยังอยากให้คนคอนเซปต์ทรงผมนี้ไว้อยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้อลินได้เป็นดาราแล้วนะคะก็อยากจะแบบไม่ต้องเปลี่ยนทรงผมอะไรมากมายคนจะได้เริ่มจำได้เพื่อที่จะก้าวไปสู่ดาราชั้นแนวหน้านะคะ อันนี้ก็คือลุคใหม่ของอลินนั่นเองนะคะนางเปลี่ยนชุดบ่อยมากๆเลยเพราะว่ารอบนี้เนี่ยน้องเป็นดาราแล้วจะแต่งตัวกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกก็ไม่ได้นะคะแต่บอกได้เลยว่าอลินคนนี้เป็นดาราที่ไม่หยิ่งนะคะขอบคุณป้าแช่มมากเลยนะที่เอาชุดนี้ให้อลินใส่นะคะน่ารักมากๆเลยแล้วเดี๋ยวอลินจะบอกเพื่อนๆให้มาซื้อชุดที่ร้านนี้นะคะหวังว่ายอดขายของป้าแช่มเนี่ยคงจะดีมากยิ่งขึ้นนะ
Ah.
ขอบคุณนะคะน้องอรินแล้วรอบหน้าเนี่ยให้ป้าเอ้ยให้พี่ได้บริการอีกนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหชุดน่ารักมากแม่ ตอนนี้ภาพลักษณ์ของอลินอย่างที่บอกนะคะชื่อเสียงเธอเนี่ยปกติเพราะว่าเธอโด่งดังขึ้นมาได้แบบว่าอยู่ดีๆก็ดังอะไรแบบนี้เฮ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆมีคนเข้าบ้าน
Oh, Jos.
พอดังปุ๊บก็เข้ามาในบ้านคนอื่นเลยเหรอป้า
Leave.
คืออะไรอ่ะ
Fazoop.
สวัสดีค่ะคุณคือใครอะคะ
Ospa.
อุ้ยอยู่ดีเอเดนชวนมาบอกว่าไปจุดดอกไม้ไฟที่งานเทศกาลขำขันกันเถอะคือตอนนี้เนี่ยอลินกับเอเดนก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะก็คือเป็นเพื่อนถามว่าสนิทมันก็สนิทกันในช่วงหนึ่งแหละแต่ว่าเขาชวนมาแบบนี้อะเดี๋ยวเราไปก็ได้เราจะได้ไปพบเจอแฟนคลับบ้างนะคะว่าแฟนคลับเนี่ยจะคิดกับเราแบบไหนบ้างโอ้ยมาแล้วทุกคนโอ้โหคนเยอะมากเลยอะใครบ้างก็ไม่รู้โหที่นี่บอกเลยว่าอุ๊ย คนดังเยอะแต่คนเนี้ยใครน่ะ เฮ้ยทุกคน งานนี้ไอเดนมาด้วย หรือว่าจะเป็นแผนของเอเดนหรือเปล่าที่ชวนอลินมาแต่ว่าไอเดนก็มาด้วยอย่างเงี้ยหรอ อลินว่าตอนนี้อลินห่างๆเขาดีกว่านะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยแบบว่า อยากให้ใครมองเราในแง่ร้ายด้วยอะ เอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็มาสร้างความอึดอัดให้อลินเฉยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราปล่อยเขาไปดีกว่านึกว่าจะเป็นคนดังที่ไหนโถเอ้ยเป็นไอเดนนี่เอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราจุดดอกไม้ไฟนะคะ เราต้องไปหาก่อนว่าร้านขายดอกไม้ไฟเนี่ยอยู่ไหน เอ นี่หรือเปล่า เราซื้อของที่ระลึกก่อนนะคะ มางานนี้ทั้งที โอ้โห ไม่ซื้อของได้ยังไง สวัสดีอลิน ผมได้ข่าวว่าคุณเนี่ยเป็นดาราที่ดังมากๆเลยนะ จริงเหรอเอเดน ไม่หรอกแต่อลินก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวอลินขอซื้อของแป๊บนึง สวัสดีค่ะทุกคน อลินเองนะจำอลินได้ไหม หุย หุยอะไรอ่ะ เขาเป็นอะไรกันอ่ะทุกคน เฮ้ย มีคนเป็นลมเลย เอ้ากำ เอ้า เขากรี๊ดอลินจนสลบไปเลยอ่ะทุกคน ทำไงอ่ะ เอ้า แล้วอลินทำไงดีเนี่ย คือทุกคนกรี๊ดอลินจนสลบไปแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะอลิน ผมเนี่ยชอบคุณมากเลยนะอลิน ผมติดตามผลงานของคุณมาโดยตลอดเลยนะคะ บอกว่าคุณจะแสดงผลงานดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะ อลินว่าอลินก็จะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อลินสัญญาเลย ชุดใหม่ของคุณเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะอลิน ดิฉันเนี่ยอยากจะทำตามคุณจังเลย ตอนนี้ดิฉันก็ใส่แบบว่าเหมือนแบบว่าชุดโบราณนิดนึงอะค่ะ ที่แบบเป็นแบบว่าไขว้หน้าอะไรแบบนี้นะคะ ฉันจะไปทำผมตามคุณด้วย บอกเลยว่าลายประแช่ที่คุณบอกมานั้นจะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนเลยนะคะ โห ตอนนี้อลินมั่นใจมากเลยนะคะทุกคน กินข้าวก็มีคนกินข้าวด้วย คือถ้าย้อนกลับไปยังจุดที่อลินเป็นตั้งแต่ตอนแรกๆเทปแรกเลยเนี่ย ตอนนี้อลินมาไกลมากๆเลยนะคะ อลินกินบาร์บีคิวอร่อยมากเลย โอ้โห กินบาร์บีคิวต้องใช้ส้อมเลยใช้มือไม่ได้นะคะ ไอเดนมีแอบเหล่ด้วยล่ะ อุ้ย อะไร ใครกรี๊ดอะไร อ๋อ มีคนกรี๊ด ทุกคนพลุมาแล้ว อันนี้คือของจริงนะคะ อันนี้คือพลุประจำงานเทศกาลอันนี้นั่นเอง โอ้โห สวยมาก อันนี้คืองานจบแล้วนะคะ เขาก็จะมีการจุดพลุปิดท้าย ก็ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของอลินมากๆเลยนะคะ ที่ได้ดูพลุในครั้งนี้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับ และยังได้เจอกับ ไอเดนที่ไม่เจอกันมานานมากๆอีกด้วย หวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีๆของทุกๆคนเลยนะคะ ตอนนี้อลินว่าอลินควรกลับบ้านได้แล้วแหละ เพราะว่าอลินสนุกมาทั้งคืนแล้วนะ อลินต้องกลับบ้านไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วย โอ๊ย บ้าจริงเลย พรุ่งนี้เนี่ยอลินต้องมีเรียนด้วยนะทุกคน แต่เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมันจะดึกไปแล้วนะ อลินขอนอนก่อนดีกว่านะ แล้วตื่นมาโทรหาผู้กำกับอีกทีนึงนะคะ ว่าจะให้ไปทำงานที่ไหน โอ๊ย แต่บางทีนอนคนเดียวเนี่ยก็เหงาเหมือนกันนะ เฮ้ย เอเจนซี่ถามว่าสะดวกสมัครการคัดนักแสดงตอนนี้ไหม คือไม่รู้ว่าจะให้อารินไปอะไรอีกอะเพราะว่าผู้กำกับบอกว่าให้โทรหานะคะ เดี๋ยวลินเนี่ยต้องโทรหาผู้กำกับก่อนแหละ สวัสดีค่ะผู้กำกับตกลงให้อารินไปแสดงที่ไหนนะคะ
Befete Pelka.
ไปทะเลเหรอ
Kumiao Bouchard Sposhim.
แล้วพระเอกคือใครอะ โอเคค่ะคัดเลือกพระเอกก่อนก็ได้ฮะ
Ben Faheb. Bula
พระเอกบอกว่าจะเป็นคนดังที่สุดในตอนนี้เลยเหรอคะ
Minaru Jasapa. <laughs> Renia Hispalip.
ได้ค่ะ อลินไม่ติดเลย
Levite Benu.
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสอลินได้แสดงในครั้งนี้
Sifane Frost.
เอาเป็นว่าแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันนี้นะคะที่ทะเลเนาะยกกองไปเจอกันที่นู่นนะคะ
Sinoshe. Jalurba Kitsune. Zimze. Sifane Frost.
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
Sinoshe.
โฮ้ยทุกคน เราได้งานแสดงใหม่แล้ว วันนี้อลินจะต้องไปถ่ายทำนะคะ ที่ทะเลด้วย โอ้ยได้ไปทะเลอีกแล้วว่าจริงๆแล้วอลินเป็นคนที่ชอบทะเลมากเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆ แต่พระเอกเนี่ยผู้กำกับบอกว่าจะเป็นคนที่เด่นแล้วก็ดังที่สุดในตอนนี้ แต่ก่อนอื่นเลยนั้นอลินว่าอลินจะต้องไปอาบน้ำแล้วแหละ เพราะว่าจะไปแบบสภาพนี้มันก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ โอเค อาบน้ำเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่นู่นกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่รู้ว่ากองจะไปถึงไหน แล้วสถานที่จะสวยมากขนาดไหนหรือเปล่า โอ้ยมาก่อนเวลาแล้วทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอเดนมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ที่นี่ผู้กำกับเขา ปิดที่แล้วก็เอาไว้ใช้ถ่ายทำหนังที่อลินจะมาเล่นนี่นา แล้วไอเดนมาทำอะไรน่ะ อย่าบอกนะว่าเขาจะมาเป็นพระเอกครั้งนี้
Ugh,
ไอเดน คุณมาที่นี่ทำอะไรเหรอ
Yeshla. Bekanoi.
โอ้ยอย่างน้อยเลยอ่ะ
God, Noosh Cueva.
คือไม่ทราบว่า คือคุณมาที่นี่ทำไมอะคะ ที่ผมมาที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าผู้กำกับเขาชวนให้ผมมาเป็นพระเอกหนังในรอบนี้ยังไงล่ะ
Ah, Ina.
แล้วคุณมาทำอะไรล่ะอลิน
Chimere Jabeen Slawfish.
ฉันมาเป็นนางเอกนะอ้าวอย่างนี้แสดงว่าคุณกับผมก็คือมาด้วยกันนั่นเหรอ
Jabeen.
นี่ไงผู้กำกับมาแล้ว
Fromps maybe. Ozani Shirarji.
เอ้ ยสองคนนี้เนี่ยเคมีเข้ากันดีจริงๆเลยนะ ผมว่าผมเนี่ยเลือกคนไม่ผิดหรอก ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงอยากจะให้คุณสองคนเล่นเป็นพระเอกกับนางเอกคู่กันในครั้งนี้จริงๆเลย อลินกับไอเดนมาโคจรแล้วก็มาเป็นพระเอกกับนางเอกคู่กันนะคะ โอ้โห จะยังไงล่ะเนี่ย
Omove.
โอ้ยตายแล้ว แป๊บนึงนะคะ อลินขออนุญาตโทรศัพท์แป๊บนึงนะผู้กำกับ คุณริวคนนี้เนี่ยเป็นดาราดังมากๆนะคะ ระดับโลกเลยทีเดียว คือมีผลงานแสดงเยอะแยะมากมายเลย แต่ลองโทรหาคุณริวดูนะคะ ฮัลโหลคุณริว
Sipin Sinoshe.
ฉันกดดันตอนทำหนังอะ ค่ะมีอะไรที่แบบว่าจะแนะนำอลินได้ไหม
Lamina Core. Balmib Weeza.
อลินรู้สึกไม่มั่นใจเลยอะโอ้ยทุกคนตายแล้วโหแล้วตอนนี้เนี่ยมีสายสืบตามอลินเยอะมากๆเลยนะคะ
Fem
ไม่รู้ว่าจะยังไง ตอนนี้อลินเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เห็นไหมบอกว่ามีสายสืบบันเทิงเข้ามาตามรุมเร้านะคะ คือฉันจะทำให้เต็มที่แล้วกันนะ อะไรที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย ฉันก็จะจำมันไว้ซะว่าฉันไม่เคยรู้สึกกับมันละกัน มันตลกมากเลยอลิน จริงๆแล้วเนี่ยผมอะก็ยังลืมคุณไม่ได้นะ คุณไม่ควรไปคุยกับไอริวขนาดนั้นเลย
Sifane Fraud.
ผมรู้สึกไม่ชอบ
Sinoshe.
แต่จริงๆริวเขาเป็นรุ่นพี่ฉันทำไมฉันจะคุยไม่ได้ล่ะ
Fromps Maisie. Azani Shararji.
ไอเดน คุณควรลืมเรื่องเก่าๆแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพได้แล้วนะ
Narpa. Vazu Whiptanabe.
เราต่างคนต่างโตแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยก็คือตอนที่รอเข้าฉาก
Sawata, Pima,
คุณไม่ควรที่จะมาพูดกับฉัน แบบนี้นะไอเดน
Seneke Belinda Grinya.
คุณอย่าทำแบบนี้กับฉันอีกนะ ถ้าคุณจะมีคนอื่นนะอลิน ผมบอกเลยว่าผมไม่มีวันยอมเด็ดขาด คนอย่างคุณน่ะ คุยกับคนอื่นไปทั่ว ไม่ว่าใครก็ตาม พอคุณดังคุณก็ไปยุ่งกับไอริว คุณจะไม่มีวันได้แบบนั้นอีกอลิน
Hanif Bazoo.
เราลินรอตรงนี้จนคนหนีไปหมดแล้วเนี่ย ตกลงว่าจะยังไงกันล่ะ เบื่อจริงๆไอเดนต้องมาพูดจาแบบนั้นกับอลินด้วยเหรอ อลินรู้สึกไม่ชอบเลยอะอลินว่าอลินอยู่ห่างๆเขาดีกว่า โหทุกคน ดูไอเดนตอนนี้สิ คือเขาเนี่ยไม่ปกติดูหน้าตาดิ โอ้โห โกรธใครมาแต่ชาติปางไหนก็ไม่รู้ แบบว่าดูหน้าตาแบบว่าอารมณ์ไม่จอยเลยอะ แล้วดูท่าเดินของเขา แบบไม่พอใจมากๆเลยนะคะ คือแค่อลินคุยกับริวแค่เนี้ยเขาถึงต้องเดินกระทืบเท้าขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้อารมณ์เขาน่ากลัวจังเลยอะ แล้วผู้กำกับหายไปไหนนะ เฮ้ย เขาเดินมาแล้วทุกคน ทำไมเขาเดินมาหาอลินแบบนั้นน่ะ ไอเดนคุณออกไปเลยนะ คุณอย่ามาใกล้อลินนะ ถ้าคุณจะอารมณ์แบบเนี้ย เฮ้ย ทุกคน ตายแล้ว คืออะไรเนี่ย ไอเดนคุณปล่อยอลินนะ เอา อุ้ยตายแล้วทุกคน คุณปล่อยอลินเดี๋ยวนี้เลยนะไอเดน ออกไป
Mom.
โอ้โห ทุกคน แล้วผู้กำกับยังไม่มาเลยอะ กองยังไม่ได้เริ่มตั้งเลยอะ ทำไมไอเดนทำอลินแบบนี้อะ
Omoen.
แต่บอกเลยว่าการที่ไอเดนทำแบบนี้ในครั้งนี้นั้นจะทำให้อลินเสียหายอย่างแน่นอน เพราะว่ารอบๆตัวนี้อย่างที่เรารู้กันดีว่ามีสายสืบบันเทิงอยู่ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันว่าไอเดนจะแก้ตัวยังไง แล้วอลินจะทำยังไงต่อไปกับความรู้สึกแบบนี้ ซึ่งเธอนั้นบอกได้คำเดียวว่าเธอก็ไม่ได้ยอมไอเดนอย่างแน่นอน หุยหน้าน้องเศร้ามากอ่ะ ดูสงสารอลินจังเลยอ่ะ ทำไมไอเดนถึงทำกับอลินแบบนี้อ่ะทุกคน